อ่าช่วงนี้หลังจบโชว์แล้วน้องมารับทิปแล้วก็เซ็นลายเซ็นหน้าเวทีครับ
คลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ หลังจากโชว์จบนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่คอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ตลาดกินซ่ารังสิตนะครับ
อันนี้ก็ เพลงลำเพลินชมทุ่งนะ
เก็บตกบรรยากาศมาให้ชมมาแล้วฮะเพลินชมทุ่ง
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง พา เอฟ ซี จากหลายๆสถานที่
ฝ้ายนิรบลเป็นผู้ขับร้องนะครับ
ผ่อนหวานหวานกับลำเพิ่นชมถุง
เพลินชมทุ่งมาแล้ว
เพิ่นว่าฟังลำเพิ่นแล้วมันเสมอหัวใจ
น้องอิงก็ กับเอฟ ซีด้านหน้าเวทีนะครับ
เอา
ส่งมอบงานก่อนลำที่ศิลปินจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ยกหนึ่งมาแล้วยกหนึ่ง
น้องฝ้ายนิรุมน
สวัสดีค่ะ
อันนี้ซูมนะฮะซูมให้ด
พระเอกช้างจักรพันธ์ครับ
ูน้องหยกปภาดานะครับนะรำอยู่ใส่ชุดสีเขียวนะครับอ่าน้องตันนะ
สวัสดีครับ พระเอกตันณัฐพลเพชรบ้านแพง
มาตรงนี้พอดีเลยน้องตันนะ
เรียบเรียงเสียงดนตรีต้นฉบับจากทีมงานหมาเก้าหาง
อันนี้ก็กลับมาที่น้องหญิงต่อนะครับก็ ยังอยู่เต็มไปหมดเลยครับ เอฟ ซี โอ้โหเยอะมากเลยนะครับที่ตลาดกินซ่ารังสิตนะ
สร้างสรรค์ความสุขกับแฟนๆคืนนี้อาจารย์นักดนตรีผู้ทรงเกียรติทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
บรรยากาศก่อนที่น้องจะเดินทางไปลพบุรีแล้วก็ขึ้นอีสานนะครับ
โอ้ยได้ใช้ฟังในพันสายสารห้องทรงลุกไปทงเยคงทงทงหงทองนั่งเหลียวจ้องละทองเที่ยวเลี้ยวหาให้ปูปลาในนาลองลงในน้ำดำตะกาเห็นแม่งายิ้มใสเสียงปากไก่แอบพอผู้ดำปองกองน้ำเสียงเจ้าจ้าห้องทรงสะสุนอยากจะนั่งจอแกะและแอมผมพอง
มาแล้วน้องฝ้ายมาร้องแล้วนะครับ เสียงดีมากเอาแล้วมีเอฟ ซีมาพัด ใช้ไปพัดพัดให้น้องผู้หญิงนะครับ
สองยกหนึ่งอยู่นะครับ
ย้อนลงน้ำเลยนั่งกะบาในสามทางฟื้นตื่นแต่ดังเดียว
ยกสองไม่รู้อยู่ไหน น่าจะมาอีกชุดหนึ่งน่าจะมาอีกชุดหนึ่งยกสอง
นั่งละเดียวละสมทองยังเฮินเดินไปตามกันหน้าเสื่อมสมใจยิ่งสิ่งเป็นคู่ปูนาอากใหญ่อยู่ทั้งคนที่ไทยเห็นสักไงเกียรติมองผู้ตนนาม โดดนี้ ชิมพี่ดีใจเริ่มเรือไม่สาวผู้นาขึ้นมานอนตากลมให้เจ้าผู้ฟ้าตากลมคงและปลาชายชมลอยลองวารีเกียรติโมโตกันจากหน่อยอาบน้ำสนุกใจกระโดดตีลังกาโอ้ยผู้ผู้เก่งขึ้นมาถูกไม่เกียรตินาจ่าจ่ารบกวนไม่งำหน้าพอยังกลัวนึกอยากขอโทษตัวแฟนไม่ชวนสุดแต่แทนละซอยแน่นทุกวันเพราะกับใหญ่หอยหวนมาสุดเป็นอย่างกัน
เอาดูน้องหญิงต่อ ดูน้องฝ้ายก่อน ดูนักร้องบ้าง
สัญญาลองไปทำน้องบ้านทงสัญญาลองไปทำน้องบ้านทงฝนตกลงหน้าโมงและไทยบ้านชุ่มเย็นใจรถเต้นนี่นี่พ้นที่ป่านี่ไทยเลี้ยวลงไปหน้าเนื้อเราเบิ่งคู่มองน้ำงามหลายดีอีสานเฮาเอ้ยเป็นตะท่องเดียวเบิ่งจนตะเวนละคำคอยสาวน้อยคอยหวนลูกสิ้นล้วนละทองทินแดนกลางหามตะการใจชายหมายกายงามดีมีปลาน้อยปลาไส้แน่นอังกินนี่อย่างละมากล้นละจนละแท้แต่ทองอายและน้องบ้านป่าคาดอกตั้งสะอ่อนในใจแจ่มใสเนื้อ ทำนาน้อยละนาเดินหน้าทงใจปะตกต่อตั้งเขาบังอะไรผ่าแห้งถึงนาแรงพักพันมาท่านโดนเดืองหกวนเวียนมาไถนาเตรียมไว้เตรียมไทยข้ากะลงนาก้าไม่ไปพี่ไทยเป็นปืนคืนบางก่อนเทินพ่อแม่เอิญในลูกซอยคนไฟเอาไฟไปไถนาอยู่สวรรค์บ่เคยเวียนสวรรค์บ่เคยเวีย
ภาพสั่นเพราะว่าผมถ่ายภาพนิ่งด้วยนะครับ
น อ๋อ ขอบคุณน้องนำใจด้วยครับเด้
จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ฝากทุกท่าน
อ
เอาโยกน้องโยกมาใกล้แล้ว
คนอีสานบ้านเฮาเสียงเสียงเสีย
กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณที่เข้ามาชมด้วยนะครับ
ง
Star Variety Channel